สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้จะย้ำหางปลาแบตเตอรี่นะครับก็เลยคิดถึง พี่ๆ เอฟ ซี ที่จะเอาโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งเองทุกวันนี้ถ้าเราติดตั้งเองอุปกรณ์นะครับมันควรที่จะมีไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นสว่านไร้สายคีมย้ำหางปลาเพราะว่าต่อไปอนาคตเนี่ยคนใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเยอะขึ้นใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วพี่ก่อนที่ผมจะจะกลับมาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ย off grid ถ้าสี่แผงเนี่ยงบ สองแสน กว่าบาทนะครับ ทุกวันนี้ off grid สี่แผงงานที่ผมติดตั้งงบแสนกว่าบาทถามว่ามันถูกลงเยอะไหมมันถูกลงเยอะมากครับเมื่อก่อน สองแสน กว่าบาทเนี่ยได้เป็นแบต dip gel ซะด้วยนะครับไม่ใช่แบตลิเธียมนะครับวันนี้ย้ำหางปลากันหน่อยนะครับเป็นจุดสำคัญเลยพวกหางปลานะฮะวันนี้จะเป็นสายเบอร์สิบหกนะครับ วี เอส เอฟ เบอร์สิบหกหรือ ที เอช ดับเบิลยู เอฟ เป็นสายอ่อนนะครับข้างในจะเป็นฝอยแบบนี้นะครับนอกจากสายเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะครับนี่เลยครับคีมย้ำหางปลาตัวใหญ่แบบนี้หาซื้อได้ที่ตัวนี้ถ้าร้านทั่วไปก็คือดูโฮมก็มีนะครับในดูโฮมใน Global House ในไทยพัสดุนะครับเป็น ร้าน ที่ผมว่ามาก็มีนะครับเพราะว่าผมซื้อมาจากนั้นอยู่สังเกตการใช้งานมา อายุการใช้งานเนี่ย นานพอสมควร เทป พันสายไฟผมใช้ สาม เอ็ม เพราะว่าที่ใช้มาตัวนี้คุณภาพค่อนข้างดีไม่เยิ้มนะครับบางยี่ห้อเนี่ยที่เขาแถมแถมกันมาเนี่ยปิดไม่อยู่เยิ้มน้ำมันก็มีนะฮะตัวนี้ สาม เอ็ม ทำไมถึงแดงดำแดงให้เป็นบวกเลยดำให้เป็นลบ ผมเอาพัน สาม เอ็ม อย่างเดียวนะครับไม่เอาท่อหดเพราะว่า สาม เอ็ม ค่อนข้างที่จะชัวร์กว่าแล้วก็ มันอุปกรณ์ไม่ต้องไปเพิ่มท่อหดอีกนะครับ สาม เอ็ม พันสายไฟแล้วมาพัน หางปลาจับหยิบจับได้ง่ายใช้ทีเดียวได้หลายอย่างนะครับและที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งคือตัวนี้ คีมตัดสายเคเบิลหรือที่ผมเรียกก็คือคีมปอกสายไฟคีมตัดสายไฟนะครับตัดได้ถึงเบอร์สิบหกนะครับเบอร์สามสิบห้าก็ตัดได้ครับแต่ว่าต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะครับและที่สำคัญมันจะมีสปริงตรงนี้ สปริงสปริงก็คือเวลาเรากดสายไฟไปเนี่ยมันควบคุมให้ เราเนี่ยควบคุมไม่ให้ตัว มีด ตัวคมตัดของกรรไกรเนี่ยบาดลึกจนไปถึงเส้นทองแดงข้างในของสายไฟนะครับคือแน่นอนมันอาจจะมีขาดบ้างขอบนอกแต่อย่ามากนะครับตัวนี้ก็จะ ดิดออกดิดออกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็นี่ครับจะย้ำหางปลาต้องมีตัวนี้ การเลือกหางปลาถ้าสายไฟเป็นเบอร์สิบหกสายแบตเตอรี่หางปลาเราต้องเลือกเบอร์ยี่สิบห้าขีดแปดนะครับตรงนี้จะเขียนว่ายี่สิบห้านะครับขีดแปด ยี่สิบห้าคือรูตัวนี้ที่เราจะยัดสายคือเบอร์ยี่สิบห้าทำไมไม่เอาเบอร์สิบหกถ้าเอาเบอร์สิบหกเนี่ยยัดสายได้ มันแคบมากนะครับมันปิ่มมากสายฝอยอาจจะหลุดออกจากข้างนอกได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้เบอร์ที่ใหญ่กว่าของสายไฟได้แต่ไม่ใช้เบอร์สามสิบห้ามาเอาย้ำกับสายเบอร์สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสายแบตเตอรี่เบอร์สิบหกเราเอาตัวหางปลาน่ะเบอร์ยี่สิบห้าขีดแปด แปดก็คือตัวรูโบสตรงนี้รูตรงกลางเพื่อที่จะเอาใส่น็อตในขั้วของแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าขั้วแบตเตอรี่เบอร์อะไรแต่ผมแนะนำเลยเบอร์ โบสเบอร์แปด ขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าเล็กกว่านั้นเบอร์เบอร์หกเนี่ยมันเข้าไม่ได้บางแบตเตอรี่นะฮะโอเคนะยี่สิบห้าขีดแปดสำหรับเบอร์สายเบอร์สิบหกถ้าเป็นสายแบตเตอรี่เบอร์ยี่สิบห้าล่ะ หางปลาก็ต้องเอาสามสิบห้าขีดแปดนะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาปอกสาย นี้การปอกสายกับตัว หางปลานะครับเราจะวัดอย่างนี้วัดง่ายๆคือให้มันให้มันเท่ากันของกับตัวช่องช่องของที่เสียบสายแบตเตอรี่เข้าไป อ่าพอได้แล้วเราก็ กะไว้นะครับแต่ผมย้ำประจำนะครับแล้วก็ค่อยๆกรีดหมุนด้านนอกนะฮะอันนี้ต้องอาศัยการฝึกเทคนิคนะ เราเอาไปฝึกเพิ่มเติมนะครับแล้วค่อยๆดึงนะฮะ ดึงออกอย่างนี้นะครับ พอดึงสังเกตดูนะครับมันขาดน้อยที่สุดนะฮะนะฮะนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยนะครับอ่าแล้วก็รูดมันนิดนึงจากนั้นสอดเข้าไปนะครับไม่ให้สายฝอยแต่ละเส้นนะออกจากรูของหางปลานี่เลยนะครับสอดเข้าไป อ่าสอดแล้วหมุนดูนะครับแล้วก็เช็คดูว่าเออมันมีสายฝอยหลุดออกมาบ้างไหมไม่มีนะครับจากนั้นเราเริ่มย้ำเลยทีนี้เบอร์ในการย้ำนะฮะถ้าเป็นเบอร์สิบหก ตัวช่องของ ช่องของตัวคีมย้ำเนี่ยจะเป็นเบอร์แปดนะครับข้างหน้าสุดนะครับเนี่ยครับเบอร์แปดช่องข้างในเห็นไหมครับ เบอร์แปดนะครับอ่าทีนี้ ย้ำเราใส่ไปย้ำน่ะย้ำสองจุดจุดข้างในและจุดข้างนอกนะครับย้ำจุดเดียวไม่ชัวร์นะโอเคใส่ไปนะกดสายไว้ก่อน กดปุ๊บ เราใช้แรงกดในโต๊ะเลยนะครับย้ำมือเปล่าไม่ไหวนะฮะสองมือเลยอ่า แล้วก็ อ่ามันจะดังแก๊กนะครับถึงจะปล่อยได้โอเคหนึ่งช่องแล้วนะช่องในแล้วนะต่อไปช่องนอกนะครับ อ่า ปึ๊บ กดไป อ่าโอเคนะครับนี่คือเรียบร้อยแล้วดึงดู นี่นะครับลักษณะของมันนะครับร่องรอยการย้ำของครีมตัวนี้มันก็จะเป็นลึกเข้าไปข้างในข้างในนะครับแล้วก็บีบข้างนอกไว้ ครีมย้ำหางปลามีหลายแบบถ้าเป็นไฮดรอลิกก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าย้ำแบบเราอันนี้งานติดตั้งได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ผมเป็นสายบวกผมย้ำแล้วอันนึงนะครับ ต่อไปก็จะพันวิธีพันนะมันมีวิธีทุกขั้นตอน ตัวนี้ใช้ สาม เอ็ม มันไม่เยิ้มตามที่บอกดึงเข้ามาแล้วต้องมีกรรไกรนะอย่าดึงให้กันขาดโอเคนะ เราดึงให้ยาวนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆม้วนไป ม้วนม้วนไล่เข้าไปนะครับ ม้วนไล่ให้มันกินพื้นที่เข้าไป อ่าความสวยงามด้วยแหละนะครับ อ่าไล่กินพื้นที่เข้าไปนะ ให้มันตึงหน่อยนะ อ่าแล้วก็มาปิดที่ ตัวข้างในสุดนะครับ ข้างในสุดก็สักสามรอบได้นะฮะแล้วก็ดึงดึงให้ยาวนิดนึงอ่ากรรไกรมาไม่ดึงไม่ดึงด้วยมือนะ กรรไกรมาตัดตรงๆไม่ตรงก็ไม่ว่ากันแต่ขอให้กรรไกรตัดแล้วดึงแล้วก็ค่อยปิดมา เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการย้ำ หางปลาแบตเตอรี่เอาไปใช้กันนะครับเราสามารถเลือกอุปกรณ์ที่มันมีคุณภาพ นะครับเพื่องานติดตั้งที่มันมีคุณภาพนะครับงานติดตั้งไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยตั้งแต่แผง นะครับตั้งแต่แผงแล้วก็ชุด เอ็ม ซี โฟร์ ที่ connect กับแผงนะเพราะว่าแผงอยู่บนหลังคาน่ะมันมีความร้อนนะครับไล่ลงมายันสายไฟใช้ของอะไรยังไงคุณภาพเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่าหนึ่งปีเปื่อยข้างนอกสาย พี วี อย่างเงี้ยไม่ใช่หนึ่งปีไปเปื่อยข้างนอกมันจะมีตัว สองชั้นครับตัวนี้อันนี้คือข้างนอกสุดพอพอลอกข้างนอกมันจะมีชั้นในเดี๋ยวผมปอกให้ดู เนี่ยครับ อันนี้ข้างนอกสุดนะ อ่าเห็นไหมเนี่ยออกมามันจะมีข้างในอีก นะครับ บางยี่ห้อปีเดียวสองปีไอเนี่ย ขาดหลุดลุ่ยออกนะครับ เห็นแต่อันนี้นะครับอันนี้ต้องต้องเลือกให้ให้ดีนะครับโอเคครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่จะติดตั้งโซล่าเซลล์ใช้เองออกแบบระบบให้เป็นแล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับบางท่านยังไม่เข้าใจการย้ำก็เอาไปลองดูนะฮะส่วนย้ำสายไฟเล็กๆกว่านี้ก็จะมีคีมย้ำแบบธรรมดาเล็กกว่านี้นะครับใช้ได้เหมือนกันขอบคุณทุกการติดตามครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ